อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรา จะมาพูดกันถึงเรื่องการเขียนบทร้อยกรองประเภทกาพย์ ซึ่งมันก็เป็นหัวข้อหนึ่งของ รายวิชาการอ่านการเขียนร้อยกรองนะครับ ที่ พวกเราทุกคนก็จะต้องมีความรู้มีความสามารถในการอ่านการเขียนร้อยกรองเพื่อ ให้ พร้อมที่จะไปเป็นครูภาษาไทยนะครับ เพราะว่าการแต่งกาพย์ก็ดีการอ่านทำนองเสนาะมันก็อยู่ในตัวหนึ่งของตัวชี้วัดที่เราจะต้องไปสอนนักเรียน ดังนั้นเราก็จะต้อง ต้องมีพื้นฐานความรู้อันนี้ให้ดีก่อนนะฮะนี่เรามาทบทวนความรู้เดิมนี้ว่า บทร้อยกรองที่ครูขึ้นไว้เนี่ย นะครับ มันเป็นบทร้อยกรองประเภทใด เราวิชาการอ่านการเขียนร้อยกรองใช่ไหมมันก็ต้องอ่านออกเสียงดังนั้นลองอ่านออกเสียงสิอ่านแบบธรรมดาก่อน ยังไม่ต้องใส่ทำนองนะครับ เอาธรรมดาเป็น ร้อยแก้วธรรมดาแต่ต้องเว้นวรรคให้ถูกนะครับอ่ะหนึ่งสองสาม
น้ำตาเปรียบเหมือนเพื่อน คอยตักเตือนกระตุ้นใจ ยามชื่นรื่นฤทัย น้ำตาไหลหลั่งเปรมปรี หยาดเยิ้มเป็นหยาดแย้ม อาบสองแก้มแกมยินดี ยามสุขสุดทวี น้ำตาปรี่ประกามทอง
อืมเห็นไหมครับ จังหวะนะจังหวะวรรคหน้ามีเท่าไหร่ วรรคหน้าห้าวรรคหลังหกนะครับ เราคำถามแล้วว่ามันเป็นร้อยกรองชนิดใด
กาบยานี
กาพย์ยานีสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ในคณะของมันเนี่ย นะมันจะมี จำนวนพยางค์กำกับไว้ก็คือเลขสิบเอ็ด เวลาเราไปสอนเด็กเนี่ยนะครับ ก็ต้อง ให้เขียนเลขกำกับให้เป็นเลขไทย นะเพราะว่ามันเป็นชื่อเฉพาะเหมือนชื่อเธอเงี้ยพงพัก นะครับพงพัก ถ้าคำว่าพัก ของเราสะกดพอพานแม่นอากาศคอควายใช่ไหม เออพอสำเภาพอสำเภาแม่นอากาศคอควาย แต่ถ้าเราไปเขียนเป็นพักพอแผ่นอากาศกอไก่อย่างเงี้ยก็ ก็เป็นไม่ใช่พงพักเพื่อนเราคนนี้ หรือพักแบบพอรอหันคอควายก็เป็นคนละคนกัน เหมือนนามสกุลครูเนี้ยปั้นสุวรรณเนี่ย มีนอเนนมีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะแต่ก็ถ้าเธออาจจะไปเจอปั้นสุวรรณที่ไม่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตก็ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นคนละนามสกุลกันนะครับ ในทางกฎหมายนะ ทีนี้มันเป็นคำร้อยกรองอะไรเธอตอบไปแล้วว่าเป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะครับอ่าถูกต้อง นะครับลองทวนทำนองนี่เราเรียนไปแล้ว เราเรียนการอ่านไปแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกแต่งกันลองอ่านเป็นทำนองเสนาะให้ครูฟังสิครับหนึ่งสองสาม
น้ำตาเปรียบเหมื อนเพื่อน คอยตักเตือนกระตุ้นใจ ยามชื่
ยามชื่น
นรื่นฤทัย
น้ำตา
น้ำตา
ไหล
ไหล
หลั่งเปรมปรี
หลั่งเปรมปรี
หยาดเยิ้มเป็นหยาด
หยาดเยิ้ มเป็นหยาดแย้ม อาบสองแก้มแก้มยินดี
ยามสุข
ยามสุข
สุดท
สุดทวี
วี
น้ำตาปรีประปรางทอง
ประ อืม อ่าดีมาก เราต้อง จำไว้ว่าเวลาไปสอนเด็กอ่านทำนองเสนาะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้เขาอ่านเป็นร้อยแก้วธรรมดาก่อนใช่ป่ะแต่ต้องแบ่งวรรคเมื่อกี้วรรคหน้าห้าวรรคหลังหกใช่ไหมถ้าห้าเราก็ต้องแบ่งเป็นเท่าไหร่ สองกับสามหกก็ต้องเป็นสามสามนะครับตอนนี้ในทำนองเสนาะนะ บาทแรกหรือสองวรรคแรกก็เสียงปกติใช่ไหมครับแต่พอเป็นวรรคที่สามก็ต้องขึ้นเสียงสูงแล้วก็เคลื่อนท้ายวรรคว่า อืมฮึตรงนี้สำคัญมากนะครับต้องไปสอนเด็กนะอ่ะนี้วันนี้เราจะมาดูอะไรกันบ้างนะครับก็คือเมื่อเธอเรียนจบอันนี้แล้วเธอต้องบอกได้ว่า กาพย์แต่ละประเภทมัน มีความแตกต่างกันอย่างไรสองเขียนฉันทลักษณ์ของกาพย์ได้ นะครับสามก็คือบอกหลักการแต่งได้ เนี่ยเวลาไปสอนนักเรียนก่อนจะเข้าสู่กิจกรรมเนี่ยเราต้องมีนี่อันนี้ที่ครูพูดเนี่ยเธอว่ามันเป็นอะไร ถ้าตรงกับแผนการจัดการเรียนรู้มันคืออะไรที่หัวข้ออยู่ จุดประสงค์การเรียนรู้ใช่ไหมฮะแต่จุดประสงค์ของครูเนี่ย จะเห็นว่าบอกเนี่ยมันจะไปตรงกับอะไรใน เค พี เอ เป็น K ใช่ไหมฮะถ้าเขียนล่ะ E บอกหลักการ ก็เป็น K เหมือนกันใช่ไหมจะมีมียังไม่เป็น A นะยังไม่ได้บอกไม่ได้บอกประโยชน์บอกคุณค่าอะไรใช่ป่ะอันนี้ยังเป็นพวกเราเด็กโตแล้วใช่ไหมครับเราเรียนเพื่อให้แม่นยำในเนื้อหาแล้วก็ฝึกปฏิบัติได้ นะส่วนเรื่องเจตคติคุณค่าเนี่ยเดี๋ยวเป็นเรื่องที่ต้อง ฝึกกันอย่างเข้มข้นอีกแต่ว่าทุกคนเลือกมาเรียนเอกไทยแล้วเนี่ยก็น่าจะ เห็นคุณค่าของวิชานี้แล้วล่ะใช่ไหมครับอ่ะ มีอะไรบ้างประเภทของกาพย์ฉันทลักษณ์กาพย์สามกาพย์ที่เราจะต้องไปสอนนักเรียนหนึ่งยานีสิบเอ็ด สองสุรฉบับสิบหก สามสุรางคณายี่สิบแปดอันนี้แม่นยำดีนะครับ นะแล้วก็หลักการแต่งกาพย์สามกาพย์กาพย์สามกาพย์นี้ถ้าเอาไปแต่งรวมกันในวรรณคดีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรียกว่าวรรณคดีประเภทอะไร อะไรวะ แต่งสลับไปสลับมามีทั้งกาบยานีสิบเอ็ดมีทั้ง สุรางคนางยี่สิบแปดมีทั้งฉบังสิบหกอยู่ในเรื่องเรื่องเดียว ที่เราคุ้นชินกันของครูสุนทรภู่คือวรรณคดีเรื่องอะไรที่ใช้กาบสามกาบนี้ อะ อะ เฮ้ยเดี๋ยว พระอภัยมณีอะไรก็พระอภัยมณีพระอภัยมณีแต่งด้วยกาบเหรอเนี่ยสอบตกแล้ว กาบพระชัยสุริยาใช่ไหมเออกาบพระชัยสุริยาแต่งด้วยกาบสามกาบนี้ ถ้าวรรณคดีที่แต่งด้วยบทความร้อยเออบทร้อยกรองประเภทกาบยานีกาบฉบังกับสุรางคนางเอามาแต่งรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นกลอนสวด กลอนสวดก็คือ ใช้ในการสวดทำนองไม่ใช่สวดมนต์นะนะการสวดก็คือการท่อง นะเป็นกลอนสวดนะครับมีกาบพระชัยสุริยาใช่ไหมครับมี อะไรล่ะ เรื่องพระมาลัยกลอนสวดก็มีมีหลายเรื่องมีอุทัยเทวีกลอนสวดอุทัยเทวีนี่ตัวนางเอกเป็นอะไร คางคกนะครับมีเป็นเยอะแยะไปหมดเลยนะถ้าเราไปดูทั้งวรรณกรรมท้องถิ่นวรรณกรรมที่เป็นแบบฉบับก็แต่งด้วยกลอนสวดเยอะนะครับดังนั้นเราต้องรู้นะครับ ประเภทนะสามกาบนะครับมันนอกจากกาบสุรางคนางแล้วเนี่ยนะกาบธรรมดาสามัญนะ นะครับจะมีอยู่เมื่อกี้ที่ครูพูดอ่ะมันยังมีอีกอันนึงคือกาบสุรางคนางสามสิบสอง นะส่วนที่ถ้ากาบเอาไปแต่งร่วมกับโครง ก็จะมีกาบห่อโครง กาบเห่เรือนะกาบขับไม้ห่อโครงกาบเห่พระมันกล่อมพระบรรทม แล้วก็กาบชนบทนะครับ ทีนี้ฉันทลักษณ์นะกาบยานีสิบเอ็ดใช่ไหมครับหนึ่งบทมีสี่วรรค เวลาไปสอนเด็กอ่ะให้ขึ้นผังอันนี้ก่อนเลย วรรคหน้าห้าคำสุดท้ายของวรรคแรกจุดทึบเนี่ยนะจะส่งสัมผัสไปยังคำที่สามหรือสี่หรือห้าของวรรคที่สองนะและคำสุดท้ายของวรรคที่สองจะส่งมายังคำสุดท้ายของวรรคที่สามส่วนวรรคที่สี่นั้น ไม่บังคับ แต่ถ้ากลอนต้องบังคับใช่ป่ะเออแต่ พอขึ้นบทใหม่มันก็ร้อยสัมผัสเหมือนเดิมแต่ต้องร้อยสัมผัสระหว่าง บทด้วยไม่ใช่ระหว่างวรรคนะระหว่างบทนะครับสัมผัสที่เป็นสัมผัสบังคับเนี่ยอันนี้เคยออกข้อสอบแล้วพวกเราก็ ตอบไม่ได้ลองระลึกสิ ถามว่าสัมผัสที่บังที่สำคัญที่สุดที่เป็นสัมผัสบังคับในการแต่งร้อยกลอนคือสัมผัสอะไรมีเรื่องว่าหนึ่งสัมผัสในสองสัมผัสนอก ใครว่าสัมผัสในยกมือ หนึ่งคนท้วน ใครว่าสัมผัสนอกครับ อืมนะเพื่อนทั้งห้องบอกว่าสัมผัสนอกนี่ไงเส้นมันก็บอก สัมผัสนอกคือสัมผัสระหว่างวรรคถ้าสัมผัสในมันต้องอยู่ติดกันอยู่ในวรรค สัมผัสในมันเป็นสัมผัสหนึ่งสัมผัสอักษรใช่ป่ะเออเนี่ย สัมผัสอักษรใช้ตัวพยัญชนะต้นตัวเดียวกันเนี่ยจับเจ้า ใช่ไหมเออเนี่ยจับเจ้ากิ่งแก้วเงี้ย มันไม่มีก็ได้ถูกป่ะครับแต่ถ้าสัมผัสนอกต้องมีถ้าไม่มีถือว่ามันไม่ใช่ร้อยกรองเลยนะ นะ ในเรื่องสัมผัสทุกคนแม่นยำดีแล้วเนาะ อ่ะลองอ่านนี่ครับอันนี้เป็นตัวอย่างกาพย์เห่เรือของใคร
เจ้าฟ้า
เจ้าฟ้ากุ้งดีมาก มันจะสอบบรรจุออกนะชื่อผู้แต่งวรรณคดีที่พี่บูมบอกเมื่อกี้ สอบบรรจุ ตอบตกมาตาย อ่า นะครับ นักศึกษาเห็นไหมครับว่าที่ครูทำเป็น เป็นไฮไลท์สีสีไว้อะ ปลากรายว่ายเคียงคู่เคล้ากันอยู่ดูงามดีคู่สัมผัสกับคำว่า อยู่นะ แต่นางห่างเหินพี่ ดีกับ พี่ใช่ไหมครับเห็นปลาเคล้า เศร้าใจจรอันนี้มีสัมผัสระหว่างวรรคสามมาวรรคสี่ไหม ไม่มีเพราะบอกไปแล้วว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ดวรรคสามมาวรรคสี่บังคับไหมครับ ไม่บังคับนะฮะ หางไก่ว่ายแหวกว่าย หางไก่คล้ายไม่มีหงอน ว่ายกับ สายอันนี้เป็นสัมผัสในบทของเขาปกติแต่สัมผัสระหว่างบท เมื่อกี้ลงเสียงว่าจรแล้วก็มาที่ หงอนนะเนี่ยมันก็จะลอยไปอย่างนี้เข้าใจป่ะเวลาเราไปสอนเด็กหรือเวลาเราแต่งอันนี้เรากำลังเรียนเรื่องการแต่งถ้าไม่มีสัมผัสระหว่างบทถือว่าเราแต่งไม่เป็นเลย เข้าใจป่ะ บางทีเราก็แต่งเราคิดว่าเรามันเป็นเป็นกลอนแล้ว แต่พอถึงเวลาไม่มีสัมผัสระหว่างบทเลย นะแต่โดยพื้นฐานเนี่ยห้องเธอที่เคยแต่งมาส่งครู ก็ถือว่ามีพื้นฐานดีอยู่นะ แต่ถ้าเทียบกับน้อง เอาไปเทียบกับน้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียใจ น้องรุ่นไหนก็ไม่รู้ อ่ะอันนี้คุ้นไหม สาธุตะจะขอไหว้พระศรีไตรสรณาพ่อแม่แลครูบาเทวดาในราศีอันนี้มาจาก มาจาก กาพย์พระชัยสุริยาอันนี้ให้ดูอะไรครับเมื่อกี้เราเห็นฉันทลักษณ์แล้วว่าวรรคสามมาวรรคสี่ไม่ ไม่บังคับแต่ พ่อแม่แลครูบาเทวดาในผู้ทำสีเขียวไว้ วรรคสามมาวรรคสี่ใช่ปะแก้ไขในเท่านี้ดีมิดี ก็สามมาสี่อันเนี้ยใครแต่ง อาม ข่าวพระชัยสุริยาเออทอนผู้ใช่ปะครูทอนผู้ท่านเน้นเรื่องสัมผัสอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นในกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยจะสัมผัสทุกวรรคเลย นะครับนี่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ส่วนฉบังสิบหก คณะมันก็บอกอยู่แล้วว่าหนึ่งบทมีอยู่สิบหกพยางค์หรือสิบหกเสียงนะ มีสามวรรค ใช่ไหมครับพยางค์สุดท้ายของวรรคแรกส่งสัมผัสไปยังพยางค์สุดท้ายของวรรคที่สองนะพยางค์สุดท้ายของวรรคที่สามของบทที่หนึ่งจะส่งสัมผัสไปยังพยางค์สุดท้ายของวรรคแรกในบทที่สองนะให้นึกถึงบทสวดมนต์ที่พวกเราสวดกันที่โรงเรียน ธรรมะคือคุณากร ต่อนี้ ส่วน ชอบสา ธร ดุจ อืม แห่งองค์พระศาสดาจารย์ อ่าดีมากบางคนก็ตาลอยบางคนก็นึกออกนะระลึกชาติไม่ได้ นะครับนี่ไงอันนี้ก็มาจากกาพย์พระชัยสุริยาใช่ไหมครับขึ้นคงจงจำสาม ทั้ง อ่าเจอสัมผัสไหมอ่าลงลงเสียงคำว่าดงในวรรค พยางค์สุดท้ายของบทแรกพอมาขึ้นบทใหม่ไกลกลาง ดงกับ หงตะลิงปริงปริง หงกับ ยงใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสัมผัสในบทนะฮะคันตรงตรงกลิ่น ฝิ่นฝางใช่ไหมครับลงด้วยเสียง ฝางอ่าขึ้นบทที่สาม อืม
กินทางเดินทางหวาน
อืมเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็น ลักษณะจากตัวอย่างของกาพย์ฉบังสิบหก นะครับตัวอันนี้ล่ะมาจากเรื่องอะไร บทภาค ใครแต่ง ถามนี้แล้วใครแต่ง ใครใคร อ่ารัชกาลที่ สองใช่ไหมครับรอสองใช่ไหมครับอินทชิตบิดเบือนกายีนเหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชเอราวัณช้างเอราวัณใช่ปะช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขันเผือกผ่อง ผิวพรรณสีสันสะอาดโอราใช่ไหมครับนี่ก็เป็นสัมผัสที่ครูทำเสียงไว้เราก็จะเห็นว่า เอ่อถ้าเป็น บทภาค ในโขน นะมันก็จะใช้บทร้อยกรองที่หลากหลายใช้กาพย์ยานีก็ได้ นะครับกาพย์ฉบัง ก็ได้อย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นบทภาค นะอินทชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชเอ ย ราวัน ตะโพนก็รับตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งติ้งเทงเทงเงี้ยแล้วก็ตองทัดรู้จักตองทัดใช่ไหม เออตีต้อง ตุ้งติ้งติ้งแล้วก็ต้องแล้วก็รับพร้อมกันโขนตัวก็รับว่าเฮ้ย คนภาคก็ขึ้นต่อช้างนิรมิตฤทธิแรงแข่งขัน เผือกพองผิวพรรณสีสังสะอาดเอ่ยโอรา นะแล้วก็ตะโพนก็รับอีก ตอนนั้นก็รับเฮ้ย เคยดูใช่ป่ะเออนะครับเดี๋ยวเราได้เรียน เอาไปสุดท้ายสุรางคนางสุรางคนางมันมีหลายแบบมาก หลายแบบในที่นี้คือสัมผัส ถ้า หนึ่งสุรางคนางยี่สิบแปดใช่ไหมยี่สิบแปดนะครับก็จะมีเจ็ดวรรควรรคละสี่ พยางค์สุดท้ายของวรรคที่หนึ่งส่งไปยังพยางค์ท้ายวรรคสองพยางค์สุดท้ายของวรรคสามส่งไปยังพยางค์ท้ายของวรรคห้า แล้วก็ส่งไปยัง พยางค์สุดท้ายของวรรคหก นะครับ กาพย์สุรางคนางก็ใช้ในเนื้อเรื่องเวลาที่ต้องการจะดำเนินเรื่องแบบบรรยายความให้เร็วๆนะครับ อันนี้ยกมาจากอนิรุทธคำฉันท์ วรรณกรรมคำฉันท์แต่งด้วยฉันท์นะแต่ มีกาพย์เข้าไปปนด้วยแต่ก็เรียกรวมว่าเป็นคำฉันท์พระเจ้าจักรพรรดิ เกิดแก้วจักรรัตน์ รวดเร้าดินบน อ่าสะพรั่งช้างม้าอันนี้เป็นสะกดแบบโบราณนะฮะถ้าเราอ่านไม่รู้จะเป็นสารพรั่งจริงๆคือสะพรั่งช้างม้านะสะพร้อมรีพล สะพร่าสามนทุกหมู่หมวดหมาย พระอยู่เสวยสุขในทวารวยุค เลิศล้ำลือสายลือสายแปลว่า กษัตริย์นะครับ มีเจ้าพระเจ้าอันเลิศลือชายฟ้าล่าเหมือนหมาย แกว่งแก้วกามบุตร นะอันนี้คือ รูปแบบที่หนึ่ง ส่วนรูปแบบที่สองเธอเทียบทันไหมเนี่ย หนึ่งมาสอง สามมาห้าเหมือนเดิมแต่ไปเพิ่มสี่มาห้าอันนี้เป็นสัมผัสระหว่างวรรค มันคือมันสัมผัสระหว่างวรรคทั้งหมดอ่ะนี่คือหนึ่งบทมีกี่วรรคอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้ว สุรางนางเจ็ดใช่ไหมครับมาดูดิตัวอย่าง อันนี้มาจากอินลราชคำฉันท์ อินลราชใครเล่าเรื่องย่อได้ไหมท้าวอินลราช ท้าวอินลราชชอบล่าสัตว์มาก นะครับวันหนึ่งก็ออกไปล่าสัตว์เผอิญว่าหลงเข้าไปในเขตที่พระอิศวรเนี่ยกำลังปลอมตัว นะครับ เป็นผู้หญิง มา มาเล่นกับพระแม่อุมาอยู่ ทีนี้ในบริเวณที่มีพระเวทของการแบบแปลงกาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มันเป็นตัวผู้อยู่ก็กลายเป็นตัวเมียหมด พระอินทราชและบริพารก็บริวารที่ไปล่าสัตว์หลงเข้าไปในเขตนี้ ก็กลายเป็นผู้หญิงหมด ทั้งหมดเลยครับ นะ กลายเป็นท้าวอินทราชกลายเป็นเป็นนางอีลา นะทีนี้ใครที่สวนก็โกรธอ่ะใช่ไหมครับ อยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นที่ละโหฐานที่ส่วนตัวแต่ไอ้ท้าวอินทราชหลงเข้าไป ก็เลยสาปว่า ต่อไปเนี้ย หนึ่งครึ่งครึ่งเดือนให้เป็นผู้ชายเป็นท้าวอินทราชเหมือนเดิมส่วนอีกครึ่งเดือนให้เป็นผู้หญิงให้เป็นนางอีลาเนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากเลยนะ และเผอิญว่าช่วงที่เป็นผู้หญิงก็ดันไป ไปเจอเนื้อคู่กันอีกอ่ะนะครับ เธอลองไปหาอ่านดูนะ มันก็ เป็นความวุ่นวายมากพอสมควรนะครับ นะ ส่วนอันนี้ครับเราจะพบบ่อย นะ พบบ่อยนะครับ มันจะส่งไปทุกบทเลย หนึ่งมาสอง สองไปสาม สามไปห้า แล้วก็สี่มาห้า ก็คือมันมีสัมผัสเพิ่มมาในในระหว่างวรรคต่อวรรคด้วยนะครับ อันนี้จะพบในงานของสุนทรภู่เนี่ยขึ้นใหม่ในกล กอกาว่าปน รักปนกันไป เห็นไหมปนกับกลใช่ปะ เอ็นดูภูธรมานอนในไพรสามไปห้า แต่ใส่สี่มาห้าก็มีทอนกับนอน อันนี้มันจะอ่านมันคล่องปากมากกว่าใช่ไหมครับ แทนไพชยนตสถาน ส่วนสุมาลีวันทาสามีเทวีอยู่งาน แต่อ่านคล่องเวลาแต่งก็เหมือนกันเราก็จะไม่หลง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแต่งกาพย์ได้ดีต้องอ่านเยอะๆ อ่านให้มันคล่องปาก นะครับ อ่ะหลักการเขียนนะครับ อาจารย์สุปานีพัดทองนะครับ อาจารย์ก็เป็น เป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ แล้วอาจารย์ก็แต่งกลอนเก่งมาก อาจารย์ก็ให้หลักการไว้ว่ากาพย์ยานีเนี่ยเรามีวิธีกลวิธีการเขียนยังไง ยานีกาพย์เพราะล้ำสิบเอ็ดคำจำขึ้นใจ ใช่ปะสิบเอ็ดเนี่ยนับทั้งบทหรือว่านับแค่บาท คิดดีๆ บาทนะสองวรรคห้าบวก หก วรรคหน้าห้าคำไขวรรคหลังหกยกต่อสาม สัมผัสคราวถูกต้องวรรคสามคล้อง จองสองสาม ระวังจะฉีกความท้ายบทห้ามใช้คำตาย คำตายคือคำอะไรทวนสิ ที่สะกดด้วยมาตราอะไรบ้าง โก กน โก แต่ถ้าเป็นกอกาเป็น สระเสียงสั้นหรือยาว
เสียงสั้น
สั้น อ่ะครูถามเธอเพื่อเธอใกล้จะไปฝึกสอนแล้ว แม่กอกาเนี่ยนะ ใครสอนปหนึ่งมั้งปหนึ่งปสองปต้นอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ เออ แม่กอกาถามฟังดีๆนะว่ามันเน้นที่รูปหรือเน้นที่เสียง เน้นรูปคือมองเห็นใช่ไหมว่ามันสะกดด้วยตัวอะไรมันมีสระอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเน้นเสียงเนี่ยต้องอ่านแล้ว ฟังเสียงเพราะฉะนั้นแม่กอกาเนี่ยเน้นรูปหรือเน้นเสียง เน้น รูปนะ รูปต้องเห็นถ้าไม่มีตัวสะกดให้เห็นถึงมันจะเป็นเสียงตัวสะกดนะเช่นคำว่าไป เสียงอะไรสะกดอยู่ ยอยักษ์ใช่ไหมแม่เกยแต่ไปนี่จัดเป็นแม่กอกา เข้าใจนะต้องไม่ไม่หลุด concept นี้นะครับแล้วก็พูดคนละเรื่องนะอ่ะ อันนี้ ถ้าฉบังนะฉบังสิบหกคำควรคิดคัดจัดล้วนเลือกเฟ้นที่เห็นสำคัญวรรคหน้าวรรคหลังรับกันวรรคหนึ่งพึงสรรใช้วรรคละหกคำเนี่ยวรรคหน้าหก วรรคที่สองวรรคหลังสี่คำนำเคียงวรรคที่สองสี่ เสริมสนอเคาะเพียงนางฟ้าบรรเลงเพลงอ่อน หกบวกสี่บวกหกเป็นสิบหกอันนี้นับทั้งบทอืมมันมีความลักลั่นกันอยู่เท่านั้นอย่าหลงนะฮะส่วนสุรางคนางสุรางคนางเจ็ดวรรคจัดวางแบบตัวอย่างเยี่ยงยนท้ายวรรคหนึ่งสองของสัมผัสต้นก็คือวรรคที่หนึ่งคำสุดท้ายกับวรรคที่สองของคำสุดท้ายต้องสัมผัสกัน วรรคสามท้ายวรรคสามดนวรรคห้าหกท้ายหาสามไปห้ากับหก สัมผัสเชื่อมวรรคสองสี่หกชัด วรรคเชื่อมถัดหมายคำเชื่อมต่อบทกำหนดแยบคายคำสุดบทปลายรับได้วรรคสาม สัมผัสจัดวางสุรางคนางสำอางองค์งามระเบียบรูปแบบแยบคายยนความคำคล้องต้องตามกำหนดจดจำถ้าคุณบอกว่าเธอว่า เธอควรจะจำอีกาบสามกาบเนี้ยด้วยของอาจารย์สุปานีไว้เธอจะได้อะไรบ้าง หนึ่งเธอได้ฉันทลักษณ์ สองเธอได้ ได้การอธิบายนักเรียนของเราด้วยว่าสัมผัสอันไหนไปอันไหนก็คือเรื่องฉันทลักษณ์นั่นแหละ ใช่ป่ะเราก็จะเอาไปวาดเป็นผังวงกลมได้นะครับ ก็ ให้กันบ้าน ไปตอบสองข้อนี้ได้ว่า กาพย์แต่ละชนิดเป็นอย่างไรในเอกสารการสอนมีแล้วนะครั้งหน้าเอามาดูกันนะครับแล้วก็มันหลักการมันเหมือนกันไหม วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะพอมองเห็นภาพ นะครับว่ากาพย์ทั้งสามชนิดนี้นะเราเรียนอ่านไปแล้วถ้าเราจะต้องแต่ง หลักการที่เราจะแต่งได้หนึ่งต้องอ่านเยอะๆใช่ไหมอ่านตัวอย่างอ่านอ่านงานเขียนประเภทกาพย์อ่านเยอะๆนะครับแล้วก็ สองคือเราต้องมีวงคำศัพท์ที่มากพอ ครูอะ จุดหนึ่งที่ มหาลัยมอบหมายครูอยู่ตลอด ก็คือให้แต่ง บทอาศิรวาท ที่ครูเคยให้ภูมิไปอ่าน แต่จุดหนึ่งที่ครูจะบอกพวกเธอ อันนี้พูดนอกเรื่องเนาะว่า ล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะแต่ง วันที่สามนี้พระราชินีใช่ปะ ก็แต่ง แต่งเป็นฉันไว้ นี่ให้ท่านอธิการอ่าน ก็ ต้อง ถ้าไม่ได้เป็นคนภาษาไทยเหมือนพวกเราครุระบุ ก็ต้องเขียนแบบเป็นคำอ่านไว้เลยใช่ไหมครับ นะ ก็จะบอกว่าวงศัพท์เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราไม่รู้ศัพท์แล้วเราต้องแต่งบทร้อยกรองอ่ะมันก็จะลำบาก ดังนั้นยิ่งเป็นครุระบุในใน ในฉันมันบังคับครุระบุใช่ไหมมันก็จะหาศัพท์ยาก วิธีการครูคือต้องอ่านบ่อยๆ ตัวที่เป็นต้นแบบที่ครูอ่าน แล้วทำให้เรารู้สึกแต่งได้ไหลลื่นก็คืออ่าน ฉันในดวงใจผมก็คือครูอ่านเรื่อง สามัคคีเพศคำฉัน ใครแต่งอ่ะข้อสอบบรรจุใครแต่ง คนธรรมดาไม่ใช่เจ้า ชิดมูลทัศน์เออ นะครับ ก็ที่ยกมาให้ดูเนี่ยอันนี้เป็นผลงานล่าสุดเลยนะ เพิ่งส่งให้ท่านอธิการไปเขาจะไปบันทึกเทปกันเร็วๆเนี้ย ก็จะบอกพวกเราว่า ครูก็ต้องพึ่งอาจารย์จตุรงค์ แต่งเสร็จต้องส่งให้อาจารย์จตุรงค์อ่านอาจารย์จตุรงค์ไม่ไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ได้ถนัดการแต่งอาจารย์จตุรงค์เชี่ยวชาญในเรื่องบาลีสันสกฤต นะอาจารย์เขาก็อ่านให้อาจารย์บอกว่าคำเนี้ย ไม่ค่อยมีคนใช้ อ่านว่าอะไร พระราชยี นะครับครูก็ไปค้นค้นดูมีใช้คำว่าพระราชยี อ่านออกเสียงแล้วมันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่พระราชยีจริงๆแปลว่าอะไร ราชินีพระราชินีนี่เป็นคำไวยพจน์คำไวยพจน์คืออะไร มีคำพ้อง ความใช่ไหมครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า synonym นะครับอ่ะก็บอกไว้ว่าถ้าเราจะแต่งได้เราต้องอ่านตัวอย่างเยอะๆนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะอย่าลืมการบ้านที่ครูสั่งนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ